มานั่งเฝ้าแม่เหรอ แตงกวาแตงไทย เนี่ยค่ะ พอแม่มานั่งเด็กๆก็จะมานั่งเฝ้าแม่กันเต็มเลยนะคะ ผักกาดกระหล่ำติดแม่หมดเลยนะคะเนี่ย วันนี้แม่ขนดินขุดดินขนดินนะคะ เก็บกวาดห้องใหม่ของเด็กๆนะคะ ขนดินไปตักดินไปใส่ที่ตรงไหนที่ไม่มีดินน่ะ ใส่ให้เต็มนะคะ เพราะว่าเวลาสามไม้เถาเข้าไปอื้ออ่ะถ้าไม่มีดินน่ะมันเป็นหญ้าน่ะ มันตักเก็บลำบากกันนะคะ แม่เกียงก็เลย ตัก ดินใส่ถังแล้วก็ยกไปเทเองนะคะทำเองแม่เกียงไม่อยากใช้พี่เคนไงเพราะว่าพี่เคนเขาก็ทำงานของเขาอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่อยากใช้เขาก็เลยทำเองเลยนะคะ โอ้สงสัยคืนนี้หลับดีแน่ๆเลยนะคะ ปวดหลัง <laughs> พอทำมากๆเขาก็ปวดหลังนะคะ แบบเป็น10เที่ยวเลยนะคะเป็น10กว่าเที่ยวเลยนะคะที่ตักอ่ะตักใส่ถังแล้วก็ยกเทตักใส่ถังก็ยกเทเงี้ยค่ะหลายเที่ยวเลยนะคะ แต่ก็พอทำแล้วก็ดีนะคะก็ดีหน่อย เพราะ จะได้เด็กๆเวลาอื้อมันจะได้ไม่เหม็นไงคะเพราะว่าถ้าเขาอื้อแล้วมันเราตักไปทิ้งไม่ได้หรือตักไปกบไม่ได้เนี่ยมันไม่ดีนะคะมันเหม็นมีกลิ่นนะคะ ก็เลยต้องทำนั้น สาวอบต.เป็นไงลูก เป็นไง ดีขึ้นไหม เขาสวยจะไปไหน สวยเอ้ยสวยจะไปไหนลูก สวยสงสัยคงจะเข้าห้องนะคะเขาอยากเข้าห้องเขา มันคืออย่างนี้แม่นอนข้างนอกเนี่ยมา 2-3 วันแล้วนะคะ แม่นอนที่ครัวนะคะแม่ไม่ได้นอนในห้องแล้วนะทุกวันเนี้ย แม่ไปนอนที่ครัวนะคะ พอดีได้ที่นอนใหม่ที่คุณหมอกับภรรยาท่านส่งมาให้อ่ะนอนดีมากเลยนะคะ แม่ก็เลยนอนที่ครัวเลยพอนอนครัวปุ๊บแม่ก็เอาข้าวสวยข้าวใหม่ไปนอนที่ครัวด้วยหมดเลยนะคะก็จะมี ข้าวต้ม มีใบบุญ ข้าวปุ้น ข้าวสุก สมชายนะคะที่นอนกับแม่นะคะที่ครัวนะคะ แล้วก็สมชายนี่จะนอนบนเตียงกับแม่เลยนะคะสมชาย นะคะนอนที่ครัว ก็ดีเหมือนกันนะคะสะดวกเวลา ยังไงอะ จะเข้าห้องน้ำหรือเวลาจะทำอะไรกินน้ำก็ง่ายดีค่ะสะดวกดีนะคะ ก็เลยนอนตรงนั้นดีกว่า นะคะในห้องก็ไม่ได้นอนนะคะเดี๋ยวนี้ในห้องก็คือ ให้ โชกุนแล้วก็ ส้มๆเทาๆน้ำตาลอยู่ในห้องนะคะ อยู่ในห้องเลยเปิดพัดลมให้เขานะคะก็จะได้ประหยัดแอร์ด้วยนะคะ ไม่ต้องเปิดแอร์ <laughs> นอนที่ครัวก็เปิดพัดลมจ่อก็เย็นดีนะคะ คือ กว่าแม่จะได้นอนก็ประมาณ ทำอะไรเสร็จก็4 ทุ่มนะคะตั้งแต่4 ทุ่มแล้วก็จะหลับจะง่วงเลยนะคะง่วงเลย สาวอบตดีขึ้นแล้วนะคะ ดีขึ้นแล้ว ดูนะคะเนี่ยถ้าแม่นั่งอยู่ตรงไหนลูกๆก็จะนั่งคือแม่เนี่ยต้องแบ่งตัวเองออกเป็นสองฝั่งนะคะมาอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ อยู่ที่ครัวด้วยนะคะ แล้วก็ไปหาแตงโมนะคะแตงโมนี่ก็ต้องแอบดูเขานะคะเพราะว่าเขาเห็นเราแล้วเขาก็จะ ไปแอบไปซ่อนตัวนะคะ จะเหนื่อยแค่ไหนจะล้าแค่ไหนแม่ก็ต้องทำคลิปนะคะ แม่ต้องทำคลิป ให้เป็น วินัยนะคะในการทำงานนะคะ จะเหนื่อยจะล้าแค่ไหนคลิปจะออกช้าออกเร็วแค่ไหนก็ต้องทำนะคะ กลับมา จากทำงาน ทำสวนทำอะไรก็แล้วแต่นะคะเราก็ต้อง มา ทำคลิปเพื่อส่งให้กับ FC ได้ดูกันนะคะ คือ เราต้องมีวินัยในการทำงาน นะคะนี่คือถือว่าเป็นงานของเรานะคะจะเหนื่อยแค่ไหนจะล้าแค่ไหนง่วงแค่ไหนบางที ดึกแล้วนะทำคลิปอะตัดต่อคลิปนะคะตัดต่อคลิปทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีหลับคาโทรศัพท์เลยก็มีนะคะ หลับคาโทรศัพท์เลยก็มีแต่ก็ต้องฝืนตัวเองขึ้นมาเพื่อทำคลิปต่อให้เสร็จนะคะไม่งั้น คลิป จะหยุด ลงคลิปไม่ได้นะคะมันต้องมีวินัยในการทำงานนี่คือนิสัยของแม่เกียงนะคะอาจจะเป็นเพราะว่า แม่เกียงเนี่ยทำงานตลอดเวลาเนาะทำงานตั้งแต่ไหนแต่ไรเนาะไม่เคยหยุดในการทำงานทำให้เราแบบว่าต่อสู้ดิ้นรนแล้วก็ถึงช่องแม่เกียงอาจจะช่องโตแล้วนะคะแต่ยังโตไม่มากอันนี้ไม่ถือว่าโตมากนะคะนี่โต พอสมควรเท่านั้นเองนะคะ เท่านี้แต่ก็ภูมิใจของแม่แล้วแหละถึงจะโต 50,000 กว่าซับเนี่ยก็ถือว่าก็ภูมิใจของแม่นะคะจากคนที่ไม่เป็นอะไรเลยจากคนที่ทำอะไรไม่เป็นเลย ต่อสู้ดิ้นรนมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีมากๆแต่ถ้าได้แสนซับไปไวก็ดีนะคะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์แชร์ให้แม่เกียงเยอะๆนะคะจะได้แสนซับไปไวนะคะ เนี่ยค่ะ ถึงเราจะมีคนติดตามเยอะพอสมควรแล้วแต่เราก็ไม่หยุดทำงานนะคะไม่หยุดทำงานเราก็ต้องขยันลงคลิปเหมือนเดิมนะคะต้องทำงานต้องลงคลิป เราจะโอ้ยตามใจฉันไม่ได้โอ้ยไม่เอาวันนี้ขี้เกียจไม่ทำละ โอ้ยวันนี้ไม่รู้จะลงอะไรไม่ลงละแม่จะไม่ทำแบบนั้นนะคะแม่จะต้องหา ถ่ายคลิปเด็กๆหาเรียกว่าอะไรคอนเทนต์ใช่ไหมคอนเทนต์ เด็กๆมาให้ดูกันนะคะ ว่าเด็กๆทำอะไรกันบ้าง เด็กๆอยู่ยังไงแบบไหนนะคะ นี่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวจะเสร็จกรงแมวเสร็จแล้วเนี่ยกรงหมากรงแมวเสร็จแล้วเนี่ย ก็คงจะพักช่วงหน่อยนะคะคงมีเวลา ทำคลิปน่ารักน่ารักให้ดูกันมากขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วงที่พี่เคนทำบ้านเนี่ย มันค่อนข้างจะ บ้านยังไม่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะมันก็รกไปหมดนะคะ เดี๋ยวแม่เก็บบ้านเก็บอะไรสักพักหนึ่งให้เรียบร้อยก่อน แล้วแม่ก็ จะมีเวลาทำคลิปเด็กๆ แล้วก็เอาสามไม้เถาเข้ามา เล่นในบ้านกันนะคะ ก็ ดูต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่และเด็กๆด้วยนะคะ แม่เกียงขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทำให้แม่เกียงมีกำลังใจทำคลิปขึ้นมาให้ดูเด็กๆกันได้ตลอดนะคะ FC ทุกท่านเป็นกำลังใจให้แม่ดีมากๆ น่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกท่านดีกับแม่มากๆเลย FC แม่เกียงทุกๆท่านเนี่ยใจดีทุกคนเลยนะคะ ดีกับแม่เกียงมากๆนะคะ ก็อาจจะมีบ้างแม่เกียงทำไม่ถูกก็อาจจะมี ติเตือนว่ากล่าวกันบ้างแม่เกียงไม่โกรธนะคะ แต่ว่าถ้าบางครั้งก็อย่าว่ากันแรงเกินไปเนาะแค่สอนกันเบาๆก็ได้นะคะ <laughs> แค่สอนกันเบาๆหรือติเตือนกันเบาๆก็ได้นะคะ บางครั้งแม่เกียงก็เข้าใจแหละ อาจจะทำอะไรไม่ถูกหูถูกตา หรืออะไรอย่างนี้ก็อาจจะมีโมโหหรืออาจจะโกรธเคืองกันบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้า ติเตือนกันเบาๆนิดนึงก็ได้กัน <laughs> นะคะ แม่เกียงเจอ มา เยอะแล้วเนาะ <laughs> คำแรงๆอะไรเงี้ยค่ะ เจอมาเยอะแล้ว ก็นี่ดูเห็นกับตาเลยนะ ดูฉี่นะคะ ฉี่ใส่อย่างเงี้ยเห็นไหมเดี๋ยวแม่ก็ต้องไปเช็ดไปล้างนะคะ เนี่ย ไม่ได้ล้างไม่ได้นะ ต้องเอา ไม่ใช่สิเอา สเปรย์ฉีดนะคะ เนี่ย โอ้ยอันนี้ต่อนะคะ ใส่ฟอกกี้นะคะ ฉีดนะคะ เนี่ย เห็นไหมเขาฉี่กันทั่วนะคะ บ้านนี้ต้องถูทุกวันเลยนะคะ ถูทุกวัน ต้องออกปากคำว่าเหนื่อยแล้วนะคะ แมวเยอะนี่แม่เก่งก็ต้องออกปากเลยแหละว่าเหนื่อยนะคะ พูดคำว่าไม่เหนื่อยนี่ไม่มีใครเชื่อหรอกค่ะ <laughs> เหนื่อยนะคะ เหนื่อยอยู่เหมือนกัน ดูดฝุ่นนี่ตกวันละชั่วโมงนะคะ ดูดฝุ่นเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งนะคะ แม่ลองดูเวลาแล้วประมาณชั่วโมงกว่าด้วยซ้ำกว่าจะดูดเสร็จนะคะ ดูดในห้องมาดูดข้างนอกเนี่ยโอ้ไล่ดูดนี่แบบ คือฝุ่นเยอะนะคะ พอดูดออกมานี่เต็มกล่องเลยนะคะ ขนาดเครื่องดูดฝุ่นเครื่องใหญ่นะ คะ เต็มกล่องเลยนะคะ เพราะว่าขนแมวจะเยอะนะคะขนแมวจะเยอะ ฝุ่นแมวเลยเยอะนะคะ ถ้ากวาดนี่คือปลิวว่อนเลยนะคะ แต่ถ้าวันไหนเหนื่อยเหนื่อยมากๆ ก็อาจจะเว้นสักวันหนึ่งอะนะคะ แต่ถ้าวันไหนที่พอมีแรงไม่เหนื่อยก็ดูดทุกวันแทบจะทุกวันอะนะคะ เพราะว่า ฝุ่นเยอะจริงๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆความรักความเมตตา ขอบคุณทุกๆท่านที่คอย support แม่เกียงคอยดูแลแม่เกียงนะคะ ขอบคุณมากๆแม่เกียงไม่รู้จะหาคำไหนขอบคุณทุกท่านนะคะ ก็จะทำหน้าที่ดูแลเด็กๆให้ดี เท่าที่แม่เกียงคนนี้จะทำได้นะคะ ทำหน้าที่เหมือนกับว่าเลี้ยงลูกๆให้กับ FC ทุกท่านแล้วกันเนาะ <laughs> แม่เกียงเลี้ยงลูกๆเนี่ยไว้ให้ FC ทุกท่านได้ดูความน่ารักความ เด็กๆน่ารักเด็กๆการซนของพวกเขาเนาะให้ดูกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ